นะลูกแกะสามตัว
เบียนเบียนเปียปิ๊กแป๊บปิ๊กกะ
อ่าพี่ลิกฟังดีๆนะ เดี๋ยวควรจะถามนะ เรื่องนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าลูกแกะสามตัวเห็นไหมคะ อ่า นี่คือตำนานหรรษาของลูกแกะสามตัว พวกมันมีขนปุกขยุกขยุยหนานุ่มมากเลย ตัวแรก ขนสีส้มเหมือนผลฟักทอง ตัวที่สองมีขนสีขาวเหมือนสำลี ตัวที่สามมีขนสีดำเหมือนถ่าน ลูกแกะทั้งสามชอบร้องเพลงประสานเสียงกันทั้งวันเลย
กะสามตัว
ลูกแกะสามตัว อ่า ลูกแกะสามตัวไปทำอะไรคะ เดินเข้าไปทำอะไรในไหนนะ
ไปแล้ว ที่อยู่ในที่ที่อยู่ในที่อะไรกูเดียวแล้วเขาร้องเพลง
อ่า เขาร้องเพลงเข้าไปในไหนคะ
ไปในวูด
เข้าไปในไหนนะ
วูด
เข้าไปในวูดอ๋อ เข้าไปในวูดแล้วผลเป็นยังไงคะ เข้าไปเจอใครคะ
เจ็บปิ๊กแป๊บมู
ไปเจอ อ๋อ ไปเจอหมาป่า แล้วหมาป่าทำอะไรคะ
จะอินเทอร์เน็ตแล้วก็กูจะเล่นเข้าไปในบ้านหมาป่า
อ่า เข้าไปในบ้านหมาป่าแล้วหมาป่าจับลูกแกะสามตัวเข้าไปในไหนคะ
ชี
อ๋อ แล้วเป็นยังไงลูกแกะสามตัว หลอกเจ้าหมาป่าให้มาทำอะไรนะคะ จำได้ไหม ใช้กรรไกรตัดอะไรนะ
ตัดขนของเรา
ตัดขนของเขา อ่า ลูกแกะตัวที่หนึ่งมีขนสีสีเหมือนอะไรคะ
เหลืองสีออเรนจ์สี
สีเหมือน อ่า สีเหมือน orange สีเหมือนอะไรคะ
ขาวสี
อ่าตัวที่สองสีขาวเหมือนอะไร
เหมือนเหมือนกะ
เหมือนแกะเหมือนสำลี อ่า มีตัวที่สามตัวสีดำเหมือนอะไรคะ
เหมือนรถ
เหมือนถ่าน เหมือนถ่าน และเป็นยังไงผลเป็นยังไงคะ ลูกแกะถูกหมาป่ากินไหมคะ
เป็น
หมาป่ากินลูกแกะได้ไหมคะ
ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะมันแค่เป็นลูกกะ
ได้แค่ตัดขนลูกแกะเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ตัวฟันนทัดกดบอย
อ๋อ แล้วลูกแกะกลับบ้านได้ไหมคะ กลับบ้านได้ไหม ลูกแกะสามตัวเดินกลับบ้านได้ไหมคะ
ไม่ได้
กลับบ้านได้ไหม
ได้
ได้ แล้วใครอยู่ในกรงแทนลูกแกะคะ
อืมว
อ่าวูฟอยู่ในแกะแทน ลูก อ่า ลูกแกะสามตัวมีขนไหมคะ ตอนกลับบ้านมีขนไหม
มี
มีขนไหม ถูก ถูกหมาป่าทำอะไรไปแล้วนะ ถูกหมาป่าทำอะไรคะ ใช้กรรไกรทำอะไร
ตัดขน
ตัดขน แล้วลูกแกะสามตัวมีขนกลับบ้านไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี แล้วใครติดกรงแทนลูกแกะสามตัวนะ ใครไปอยู่ในกรงแทน ใครคะ
หมาป่า
หมาป่าโอ้นิทานเรื่องนี้สนุกไหมคะ
สนุกใครใครเปลี่ยนเป็น
อ่า
มัน